สบายดีสบายดีอีกรอบพี่น้อง ตอนนี้ใกล้สิเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วแหละพี่น้อง ดำนาตากแดดมื้อนี้ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนอยู่พี่น้องเอ้ย
ตามฤดู
จักแนวใด โอ้
ป่าค่ะถ้าดำไม่ได้หมด
ยายอ้วน น้องผลน้องมีเอ้ยบัว บ่าววายคือเก่าพี่น้องยายเตี้ยบ่ได้มามื้อนี้
ยายเตี้ยค่าร้านเที่ยงคุณนายยายเตี้ยมา
ยายเตี้ยสิมาตอนเที่ยงพี่น้องค่าลาน บรรยากาศแดด ปุ๊บเอ้า
อือฮึ
ฮ้อน
เอาไปลูก ละ เอาไปลูก
พุละหนาชุดเลยนะ บรรยากาศพี่น้อง
ยังสิบ่สู่โลก
บ่าวแพงกะหากะขาดนานแล้วพี่น้อง ทำให้นี่สิแล้วแล้วก็ ขาดหน้าให้นี่ต่อ ฮ้อนแดด เด็กๆดำนา
สบายดี ดีทุกคนเด้อมาดำนายังเย็นอ้วนดำนาคือเก่าคือเดิมแหละพี่น้องเลย แต่ละมื้อ
ง่ายกว่าในเรื่องละ ง่ายกว่าแน่อยู่นะผม
เนาะ แค่นี้แต่มีลม จะไหนก็ขึ้นพักเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วให้นี่ก็ขึ้นพักเที่ยงแล้ว ดำแต่ไห้น้อยๆพี่น้องมื้อนี้บ่ดำไห้ใหญ่
ก็ได้หน้าสามหลอก สามไห่ก็ดีเสีย
มันแดด ขึ้นมาเรียบร้อยพี่น้อง คือเก่าคือเดิม
ตามมาคุย
ตำบักหุ่งอีกแล้วขาดบ่ได้พี่น้องเมนูตำบักหุ่ง
สบายดี FC ทุกคนเด้อ
ยายอ้วนเฮ็ดหยังกินแหน่
ทอ
โอ
ดอาหารตอนนี้ก็เป็นปี้บ่าวแพงบอกกินน้ำมันพี่น้องยายอ้วนก็เลยปิ้งให้บ่าวแพง
้ ทอดหัวใจ กรอบๆพี่น้อง ปิ้งหัวใจ แล้วก็ตำบักหุ่ง สุดยอดอาหาร
อาหารหลักมาหุงขาดไม่ได้ขาด
ตำยังแม่นะ
ผมว่าตำหมูเลย
นั่นตำบักหุ่งอีก
กระตำแจ่วกระปูอยู่ดิ
พี่น้อง เนาะ ทอด ปิ้งพี่น้อง ขาเบิ่งขาส้มตอนเห็ดแล้วเด้อบาดนี้ แล้วเรียบร้อยพี่น้องตอนนี้ฝนก็ลงมาอีกแล้วพี่น้องลงมาเรื่อยๆฝนก็ได้
คลิปใหญ่
สบายดีอีกรอบพี่น้องกำลังและพี่น้องหิวกินข้าว
มา เอาพี่ดิค่ะ
เอาอีก
เนี่ย
เงาะอีกแล้วพี่น้อง
หามหามหาม
เงาะ
มามามา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวยายอ้วนเด้ออาหารหลักๆกับ
โอ้อย่าพักจะบะไม่เอาอันนี้ค่ะ
ตำมะฮุงขาดก็ได้พี่น้อง
มีหยังแหน่มา
ตำมะฮุงแกงน้ำไม้
ตำบักหุ่ง ปิ้งซุปมะเขือปลาทู
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกำลังหิว
ปลาผลคือกินคักแท้
เดี๋ยวเด้อค่ะ
เลือกก็เด้อตอนปลาแดกไงปลาแดกของเบาแพง คุณนี่มักที่สุดพี่น้องตำหุงสีปลาแดกของ
ก่อนก็ลูกไป
มีแต่ขี้ต้มแต่ละคนกับพี่น้องเอ้ย
น้อยที่เขา
เกือกออกลอก
คนดำหน้าพี่น้องเนาะ กับสีต้ม
เอาล่ะ
ยายอ้วนในส่งฮอดตัวถ่าย
เอานี่อ่ะ
กินข้าวแล้วก็ลงต่อ
เอาเพื่อนมาถามคุณดิ
คนปีนถ้าเพื่อนคนจะมากินเขา
เอาข่าวเลยดิ มันจะใส่ข่าวไหม
เป็นยังไงพลแผลเยอะ
อย่าซิดอย่าซิดเด้อ ห้ามติด
แผลตำหู
แซ่บคักบ่
เมื่อเช้ากับเบาแพงว่ะ
มาเด้อเบิดสุขุสุคนกินข้าวนำกัน
ตำหน่อยโพดมันจะแซ่บ จำน้ำตำหู
ไอ้แกเดี๋ยวเขาไปเน็ตใส่ สบายเลยแหละเนาะ
มาพี่น้องบัดบ่าวแพงก็สิลงมือกินข้าวเนาะบ่ได้เอาขาตั้งกล้องขึ้นมา
ปลาอยู่ไหนา
มากินข้าวนำกันเด้อป้าอยู่ให้นะ ไว้นั่นแหละ ป้าอยู่พุ่นแหละพี่น้องอยู่ลุ่มผมบ่ได้เอาขึ้นมากินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเจอกันหลังกินข้าวแล้วเด้อ มาเด้อเบิดสุขุสุคนกินข้าวนำบ่าวแพง ขึ้นมาแต่ดำนาเมื่อยๆพี่น้อง
แม่น
กินข้าวนำกัน หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง
มีอัน
มีมือพิณมาบรรเลง บรรเลงพิณจังสิลงดำนา
ขึ้นนะแม่ไม่ห้างจะภาพ ลอกไม่
เพื่อจะภาพล่องไงบ่
เออจะภาพลอกนะแม่จะภาพอะไร
โอ้ยพูน
อ้าวหางเครื่อง
<laughs>
หางเครื่องพินจะหน่อยหางเครื่องที่ใกล้เฮือน
ไปผ่อนอีกไหม ไปผ่อน
ฟังเสียงพิณก่อนพี่น้องจังสิลงไปสู่ต่อ
ผ่อนดีๆนะผ่อนดีๆงาม
เอาแบบหาวๆด้วย
โอ้สั่งเอาแบบมา
เอาแบบหาวๆดู
ๆเอางัดทางงัดบังดู
เออหาวนะพี่น้อง ทางนี้ก็ ท่านผู้ชม
<laughs>
อย่ากลัว
สบายดีพี่น้องฟังเสียงพิณเนาะยายอ้วนกับบ่เคยเห็น สิลงดำหน้าเพราะว่าฟังเสียงพิณ
มาพี่มาพี่ เอาเขาต่อยใช้อันนี้ดีกินที่สว่างขนาดผู้อันยืนอะไรก็คือสีโลกนี่วางวางแล้วมันบัดมันไวๆอย่างนี้
เดินในรถแห่เขาเนาะ
เออ ไปป้านั้นยังบ่ทันมันไปเบิ่งยังบ่ทันเขาแห่
ไปเขาเหตุแต่ 9 โมง
ว่า3 โมงแรงแห่ไปว่าเขาแห่แล้วแล้วว่า
อีพี่มันลาย คอยจะว่าห้วยเด้พ่อโอ้ยอีอ้วนอ้วนนั่นนะมันใส่งัดทางงัดทางงัดทางงัดมันเห็ด
ไกลเฮือนเด้อ
ปัดขาห้าวล่ำไม้
แม่ใหญ่นะบ่ได้ใช้กระโปรงบ่แม่อันเขาอีกนะอีรถอีหยัง
ใส่
โอ้แดนเซอร์นี่
แดนไปแดนมา
เด็ดเจอหน่อย
บ่แม่นเต้น
พอด
พอด
ดอก
พอด
พอดพอดนะครับ
อันนั้นแล่นเอา
พอดมึงดู หัวหัว ไร
เมื่อยเลยเด้
ดำนาก็มีคนมาต่อยพิณให้พัง มันก็คักแหล้วพี่น้อง
ผู้พายอะไรตีกับ
แดนเจอหน่อย
ผู้พายอะไรตีกับพระเจ้าชินะ
เตียนนั่นแต่งหน้าเตียน
อ่า แต่ง
มีแต่หมอน่ะแหละหาวเด้ น่ะหมอน้อยๆ และเต้น หาว
แม่มายืนฟ้อนดีๆ มันจะบ่เมื่อย มายืนฟ้อนเยอะๆ ยืนฟ้อนใกล้ๆ เยอะๆ
โอ้ ผู้นี้ก็ได้แล่นไปแล่นมาอยู่พี่น้อง ได้ยินเสียงพิณแล้วหาวบ่
ห
าวหลายกายเฮือนเด้อ
ฟ้อน ฟ้อน ฟ้อน
ฟ้อนไปดูแม่ มาเบิ่งดู
มา มา แดนเซอร์ มา มาฟ้อนมา
แ
ดนเซอร์มาฟ้อนไว้
ฟ้อน ฟ้อน โยก โยก
บาดนี้ก็สิได้เตรียมตัวลงแล้ว ลาแล้วพี่น้อง ลาแล้ว เจอกันอยู่หน้านา หลังจากฟังเสียงพิณแล้วเรียบร้อย กินข้าวแล้วอิ่มพี่น้อง แพงก็ลงมาคาดสองไฮ่ ดำแล้วก็สิไถไฮ่นี่ต่อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> บาดสิแดดก็แดดโพด แดดคักแดดแน่อีหลีนี่ เมื่อย บรรยากาศ ฝนสิมาอีกแล้ว แดดคักอีหลีอะหลอ ลุยพี่น้อง แดดกะทน วันนี้มาดำใกล้ถนนพี่น้อง ดำแคมทาง ฮ้อนขนาดพี่น้อง <laughs> บ่คิดว่าสิฮ้อนขนาดนี้ ไหวบ่ฝน ไหวบ่
ไหวบ่
มีเด้ ไหวบ่ ไหว โอ้ เก่งพี่น้องเก่ง ลูกยายเตี้ยกับหลานยายเตี้ยนี่ สุดยอดคู่แข่ง แข่งกันได้พี่น้องสองคนนี่ หลกกล้ากับหลกแข่งกัน
สิลุยกล้าแต่เช้า
มื้ออื่นสิมาถอนกล้าอีกพี่น้อง
มื้ออื่นสิเอา 100,000 เพิ่นว่าสิเอาแสนเงิน
<laughs> มื้ออื่นสิเอาแสนกีบเพิ่นว่า เพิ่นสิมาถอนกล้า เอาโลดเนาะพี่น้อง บ่าวแพงก็อยากแล้วไวคือกัน ยังหลายพี่น้องเอ้ย หลายคักอีหลีนี่ ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด พี่น้อง มาฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดีพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน